เพื่อนเป็นจะมาดีเหรอ
เดี๋ยวนี้เราส่งไหนอะคะค่ะนี่ ส่งโรงงานไหน
หมดนะผมว่าผมต้องกระจายอยู่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่โปร่งอะไรก็ยังนะ
มาลงมือเดี๋ยวเรียนค่ะ
ตอนครับ
เอาลูกทอน <laughs> ตัดได้นะคะ ตัดได้
นี่เหรอตอน โอ้โห
อ๋อวันนี้จังก็ไปนี่นะคะ
ครับ ก็เลย เราไม่ ไม่ไม่ใช่นี่จำจำหรอกต้อง
นาทุ่ง
อ๋อยางชุดช่วยกัน
ค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบ พวกหมดเรา
ในกระเทียม
เป็นงานอยู่เลย
นู่นกระเทียม
ไม่ตัดไอ้นี่
นี่จู เดี๋ยว
ตรงนึง
ที่บ้านเจ๊ต้องเป็นกบ
ไม่นะ
เอาเลยค่ะ
ไม่โดนตกดำเลยอยู่ไว้เลยว่าที่นึงที่ตรงวันนั้นตีลงนะ
เดี๋ยววันลันก็ลันอย่างเงี้ย
อันรถไหมรถรถต้มในรถไปเลย
ค่ะ ถึงนี้ได้ตัดทุกวันไหมพวกนี้
ไม่ไม่ใช่ตัดแต่วัน คนตกอยู่ ได้เจ้าร่องเจ้ากันยึด
อ๋อค่ะ อืมฝนตกกี่วันแล้วนี่
เนี่ยเพิ่งตกวันนี้
อืมค่ะตึงนี้ลงมาบันปลือมั้งคะเอ็นว่าลงมาทุกวันเลยเหรอ
ลงทุกวันนั้นวันก่อนนกทุกสามบาท เรืออาทิตย์
โอ้ออกสิบสามบาทเลยเหมือนได้อะคะ
หกสิบสามบาทเลย ถ้ามัน ก็ว่าเกี่ยวปัญหากับโควิดกันโรงงานได้มันติดกันนี่กันเมื่องานต่างๆมันติดโควิดกันมา
อ๋อตีไทยกองเนี่ยเออเนี่ยนะ
กับปลายราคายางมันตกต่ำ
อ๋อแล้วเออแล้วเริ่มปิดมาเล่ได้กันมันไหม
ครับครับมันก็มีพ้นครับ
อ๋อค่ะ ตึงนี้แหละแล้วลงได้หรือไหมคะคิดว่า
ที่ว่าน่าจะลงต่อไปเลยครับ
อืมค่ะอืม นักนะกันนั้นเนาะลงทีเดียวรวดๆเลยนะ
ครับครับ
ค่ะ ขนาดไหนโบต่ำแพนนะนักว่าแล้วนะ
จำเป็นก็บอกทุกเต้ไปได้มันแต่น้ำน้ำยางในราคามันจะมันหมาว่ายางเป็น
ค่ะอ๋อ
ยางยางยางเป็นมันราคามันทุ่งๆอยู่นะ
อ๋อเหรอคะแต่
อันนี้มันกระทบเกี่ยวกับ แรงงานนะเนี่ย
อ๋อน้ำยางอืมค่ะ